นี่เป็น Morning Call ของวันที่ 13 มกราคม 2565 นะครับ ตลาดหุ้นไทยนั้นก็ถือว่าดีขึ้นมา 2 วันติดต่อกันนะครับ ถ้าเกิดเราดูไล่ sector นั้นเนี่ยก็จะถือว่าบวกกันเกือบๆจะทั้งหมดเลยนะครับ บวกกันเกือบๆจะทั้งหมดเลย ในตัวของภาพใหญ่ๆของตลาดเองก็จะเป็นในเรื่องของนโยบายการเงิน ของ Fed นะครับ ซึ่งคนกำลังจับจ้องดูอยู่ ถ้าเกิดเราดูจากหน้าจอ หรือว่า snapshot ของตลาดเมื่อคืนนี้เห็นว่าดาวโจนส์ยังบวกต่อได้นะครับ ทั้งดาวโจนส์ทั้ง NASDAQ แต่อาจจะบวกได้ไม่เยอะ นะครับ เช้านี้มีติดลบบ้างนะครับ แล้วก็เอเชียเองก็มีบวกหลายๆตลาดเหมือนกันนะครับ มีสลับลบในเรื่องของตัวญี่ปุ่น น้ำมันยังขึ้นอยู่นะครับ 84.7 แล้วก็ดอลลาร์อ่อนลงไปเล็กน้อยนะครับ 94.96 นะครับ ส่วนเงินบาทนั้นเนี่ย ก็อ่อนค่าลงมา 3 สตางค์นะครับ อยู่ที่ 33.30 เงินบาทยังถือว่าอยู่ในโซนที่ถือว่าแข็งนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีมันวันนี้ตัวแปรที่ดูเหมือนจะ ต้องจับตาดูอยู่ก็คือตลาดเอเชียนี่แหละว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นหลายที่นั้นบวกไม่เยอะเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าตามดาวโจนส์อยู่นะครับ แต่ของไทยเองก็ถือว่าหรือเราเชื่อว่ายังมีปัจจัยบวกที่เป็นเฉพาะตัวอยู่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตลาด ถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของเมื่อวานเงินเฟ้อของอเมริกาเองออกมา 7% นะครับ ก็ถือว่ายังเป็นตัวที่ตามคาด คนไม่ได้กังวลอะไรมากขึ้นนะครับ บอนด์ยิลด์ก็ มีการอ่อนตัวลงมานิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเราดู จากหน้าจอนี้นะด้านขวาเห็นว่าบอนด์ยิลด์ 1.75 ก็อ่อนลงมานิดหนึ่งสำหรับตัวของบอนด์ของสหรัฐเองนะครับ คราวนี้ในส่วนของตัว โตเอง นะครับเอเชียก็มีการกลับเข้ามาซื้อหุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1,000 ล้านเหรียญนะครับ ก็บวกขึ้นมาเยอะทีเดียวนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมคิดว่าส่วนหนึ่งทำให้นักลงทุนเองอาจจะมีความ รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นห่วงหรือว่ากลัวกับในเรื่องของตัวสถานการณ์หรือว่าตัวเฟดเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่คุณพาเวลพูดนั้นเนี่ยมันเป็นทำให้เป็นจุดที่ทำให้ตัวนักลงทุนเองเนี่ยไม่ได้เป็นห่วงเป็นใยอะไรมากขึ้นนะครับ ตัวตลาดหุ้นในเอเชียที่มีแรงซื้อเข้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวไต้หวันนะครับ ไต้หวันเป็นตัวหลักๆเลยนะครับ ที่มีแรงซื้อติดต่อกันเข้ามาระยะหนึ่งแล้วนะครับ รวมถึงในตัวของหุ้นไทยด้วยนะครับ ก็มีการเป็นบวกด้วยเช่นกันนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของตัว ข้อมูลอื่นๆนะครับ ในเรื่องของ Omicron เองตัวเลขเนี่ยอย่างที่เราเคยบอกว่าถ้าเกิดเรานับ peak ของเดือนของเดลต้าเนี่ยมันอยู่ประมาณ 2 เดือน peak ของ Omicron เองก็อยู่ประมาณ 1 เดือนนะครับ ประมาณการนะครับ หมายความว่าเราจะ peak ประมาณปลายเดือนมกราคม ซึ่งจะไปชนกับ ประมาณวันที่ 20 กว่าๆซึ่งจะไปชนกับเรื่องของตัวประชุมเฟด 25-26 พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดสำคัญของตลาดว่าถ้าเกิดเมื่อถึงวันที่ 20 กว่าๆนั้นเนี่ยแล้วผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ย ตลาดหุ้นก็อาจจะดีขึ้นได้กว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เราอาจจะเทรดตอนนี้ถามว่าเรามองดัชนียังไง เรามองวันนี้ดัชนีน่าจะขึ้นต่อนะครับ เมื่อวานบวก 10 วันนี้อาจจะบวกต่อได้ อาจจะไม่แรงเท่าเมื่อวาน แต่ว่าเป้าจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่า รอบสั้นเนี่ยภายใน 7 วันข้างหน้าเนี่ยอาจจะขึ้นไปอยู่แถวๆประมาณสัก 1,790 กว่าๆเอ้ย1,690 กว่าๆยังไม่ทะลุ 1,700 นะครับก็อาจจะขึ้นไปตรงนั้นแล้วก็มีการพักตัวนะครับแล้วค่อยกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นคือมุมมองของตลาดหุ้นที่เรามองว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยเป็นตลาดที่ มีปัจจัยเฉพาะตัวแล้วก็หุ้นในกลุ่มพวก ธนาคาร commodity เองเนี่ยก็ยังคงเป็นกลุ่มที่ดันตลาดให้ปรับตัวขึ้นไปได้ในระดับที่ผมพูดถึงนะครับ วันนี้มีตัวแปรหนึ่งนะครับตัวเลขตัวหนึ่งที่อาจจะต้องตามกันแต่ผมว่าหลังๆไม่ค่อยมีนัยยะคือตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับซึ่งจะเห็นว่า 2-3 เดือนนี้มันเพิ่มขึ้นมาตลอดล่าสุด 44.9 นะครับต่ำกว่า 50 ถือไม่ดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดดูจากเทรนด์แล้วเนี่ยถ้าเทรนด์ขึ้นไปเรื่อยๆก็ถือว่าดีเช่นกันนะครับตัวนี้ ในเรื่องกำไรของธนาคารนะครับเมื่อวานนั้นจากข้อมูลเมื่อวานซืนนั้นเนี่ยที่เราเคยบอกว่าเบเป็นตัวเดียวที่กำไรเพิ่มขึ้น year on year Q on Q นะครับแต่ปรากฏว่าในวันนี้เนี่ยนะครับตัวที่ ขึ้นมาทะลุ เป็น Q on Q year on year เนี่ยเหลืออยู่ตัวเดียวนะครับคือตัว KTB นะครับตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับกำไรที่คาดการณ์กันนะครับก็อยู่ประมาณสัก 5,300 ล้านบาทเพิ่มขึ้น 5% year 54% year on year แล้วก็ 5% Q on Q นะครับกำไรของแบงก์กลุ่มแบงก์โดยรวมตอนนี้เนี่ยบวก 24% year on year แล้วก็ลบ 5% Q on Q อย่างที่เรียนว่ากลุ่มกำไรของกลุ่มแบงก์เองเนี่ยตอนนี้คนไม่ได้สนใจมากหรอกคนสนใจว่าตลาดจะไปหรือเปล่าหรือว่าเศรษฐกิจจะฟื้นหรือเปล่าอันนี้เราเป็นตัวชี้ทางของแบงก์ซึ่งเรามองว่ามันไปนะครับมันไป โอเควันนี้ก็จะมีทั้งวอนะครับหุ้นเพิ่ม ตัววอ3เข้าเทรดนะครับ ก็ราคาใช้17 บาทนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีการขึ้นมา XR ตัวหนึ่งครับคือ AJA นะครับซึ่งเป็นการขึ้น XR 20 ต่อ 1 20 สตางค์นะครับแล้วก็มีแถมวอด้วย1 ต่อ 2นะครับ มีหุ้นเพิ่มทุนเข้ามาหลายตัวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นวอกันนะครับ JCK นะครับมี JMart JMT นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแปลงวอมานะครับ ตัว JMart แปลงมาจากวอ3นะครับแล้วก็ JMT ก็แปลงมาจากวอ3ส่วน JMT เนี่ยแปลงมาที่ราคา41 บาท ตัว K ก็เช่นกันนะครับตัว K จะเป็น W ว1นะครับ แล้วก็เสนานะครับก็จะเป็นเช่นกันนะครับเสนาก็จะเป็นเช่นกันเกือบทั้งหมดนะจะเป็นของตัวการแปลงวอ นะครับสำหรับตัว SSP จะเป็น PP มานะครับแล้วก็เสนา ยูเรกานะครับจะเป็นยูเรกาวอ2นะครับไม่ใช่เสนานะครับโทษทีเป็นยูเรกาวอ2นะครับสำหรับรายแทงหุ้นวันนี้นะครับมี2ตัว นะครับตัวที่1คือ GPSC นะครับตัวที่2คือ PSC เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตัวหนึ่งแดงตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่งดำนะครับตัวแดงก็คือที่บอกแล้วว่าถ้าเกิดแดงเราไฮไลท์นะครับถ้าดำก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับ GPSC เองเนี่ยตัวไฮไลท์สำคัญก็คือเขาตอนนี้ผมเชื่อว่าตลาดหุ้นกลับมาเทรดด้วยหุ้นพวกเทคโนโลยีพวก EV แล้วนะครับมัน EV เองจะเห็นว่าหลายตัวนั้นขึ้น EA ก็ขึ้น GPSC เองเนี่ย มีปัจจัยสำคัญตัวหนึ่งที่เข้ามาจริงๆเข้ามาหลายวันแล้วล่ะก็คือเรื่องการที่ปตท.นั้นประกาศตั้งนะครับตั้งบริษัทตัวใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้ ให้บริษัทลูกของเขานะครับคืออรุณพลัสเนี่ยซึ่งปตท.ถือหุ้นอยู่ 100% เนี่ยเข้ามาถือหุ้น 51% แล้ว GPSC เนี่ยก็ไปถือ 49% ในบริษัทใหม่แห่งนี้ เพื่อทำธุรกิจในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ เกี่ยวข้องกับ EV หมายความว่าตัวปตท.เองนั้นเนี่ย จะใช้ตัว GPSC เป็นหัวหอกในการทำรถ EV นะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ GPSC เองเนี่ยจะกลายเป็นหุ้นที่มีความสมบูรณ์คล้ายๆกับ EA แล้วนะครับก็เทียบชั้นกันได้แล้ว นะครับ EA ตอนนี้ก็90กว่าบาทนะครับ GPSC ก็80กว่าบาทงั้นตรงนี้ก็เดี๋ยวแข่งกันนะครับระหว่าง2ตัวนี้นี่ว่าใครจะไปไกลกว่ากันในเชิงพื้นฐานนั้นเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ ถ้าดูจากปลายแทงหุ้นของวันนี้เราเลือกตัวนี้มานะครับส่วน PSG ตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างผู้ถือหุ้นมาตั้งแต่ปี 60 แล้วครับเปลี่ยนมาเรื่อยๆเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรเนี่ย จากตัวที่หุ้นที่ชื่อว่าตัว T นะครับผมไม่แน่ใจว่าก่อนชื่อ T เขาชื่ออะไรมาก่อนนะครับแต่ว่าหลังจากที่เขาชื่อ T แล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น PSG ตัวนี้เนี่ยผลประกอบการในอดีตนะครับก็ ขาดทุนติดต่อกันมา 5 ปี นะครับขาดทุนมาติดต่อกันมา 5 ปีราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมามีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างรุนแรง นะครับด้วยการเก็งอะไรบางอย่างแล้วก็เมื่อวานก็มีการเฉลยนะครับในข่าวหุ้นก็ลงไปว่ารับดิวเหมืองในลาว 9,000 ล้านบาทตัวนี้เนี่ยก็มูลค่า 9,000 ล้านบาทเนี่ยพอเรามาดูปุ๊บเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือ 9,000 ล้านบาท นะครับก็เป็นการทำเหมืองจริงๆเรียกว่าเป็นการ ไอ้นี่ดีกว่า เป็นการขยายกำลังผลิตของเหมืองของตัวที่ตัวเซกองของเขานะครับจาก2ล้านตันเป็น15ล้านตันก็คือค่าจ้างคือทำ8,895 ล้านบาทเทียบเท่าเป็นเงินบาท นะครับก็คือเป็นการรับเหมางานขยายเหมืองนั่นเองนะครับตัวนี้ ก็สิ่งที่เขาได้จริงๆก็ในบริษัทไม่ได้บอกว่าเขาได้เท่าไหร่แต่เท่าที่ผมลองไปนั่งดู ง่ายๆนะครับง่ายๆถ้าเกิดเราคิดว่างาน 8,000 กว่าล้านบาทเนี่ยมี net profit margin ที่ประมาณสัก 5% นะครับสมมุติว่าเขาได้จริงเขาจะมีกำไรประมาณ400กว่าล้านบาทจากที่ขาดทุนนะฮะ ก็อาจจะมีกำไรประมาณ400กว่าล้านบาทแล้วก็ net ขาดทุนตัวเดิมบ้างอาจจะเหลือประมาณ310อะไรอะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ได้ขอตัวเลขให้ดูแต่ว่า กำลังจะทำให้ดูว่ามันประมาณไหน นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเขากำไร400สมมุตินะครับเขาก็จะมี EPS ประมาณ 0.06 สตางค์ 0.006 สตางค์ ถามว่าเอ๊ะทำไม มันดูไม่ ค่อยเยอะเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัว PSG เนี่ยมีหุ้นเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ 64,000 กว่าล้านหุ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราเอา400กว่าล้านไปหาที่ 60,000 กว่าล้านเนี่ยมันเลยเหลือตัว6 สตางค์เอง นะครับจริงอยู่เราอาจจะมองว่า400เป็นตัวเลขที่เยอะแต่พอหาร EPS ต่อหุ้นมันถือว่าน้อยมากนะครับมันตรงนี้เนี่ยเวลาคูณไปคูณมาเนี่ยมันจะถือว่าน้อยแต่ว่าสิ่งที่เหตุผลที่คนเขาเล่นกันราคาหุ้นตัวนี้เนี่ยขึ้นมาถึงบาทกว่าๆเนี่ยผมคิดว่าเล่นเพราะว่าเขาจะขาดทุนเนี่ยพลิกมาเป็นกำไรดีกว่านะครับตรงนี้เนี่ยเหตุผลที่เขาเล่นกันแต่ถ้าเกิดผมพูดง่ายอยากจะทำเป็น valuation เอาไปคูณกันเนี่ยเอาอันนู้นตัวนี้ตัวนี้คูณตัวนั้นคูณเนี่ยมันมีผลแค่ประมาณ 20-30 ตังค์เอง นะครับมันไม่ได้ขึ้นเป็นบาทอย่างที่เห็นในราคาหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เอาเป็นว่าเล่น PSG เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเล่นด้วยการ turnaround ก็แล้วกันนะครับถ้าอยากจะเล่นกันก็ระวังกันเล่นไประวังไปก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ในเรื่องของจำนวนหุ้นที่เยอะเนี่ยแม้ว่ากำไรเขาจะเยอะเนี่ยแต่ว่าด้วยจำนวนหุ้นหรือตัวหารที่เยอะเนี่ยมันจะทำให้ EPS ของเขาเนี่ยไม่ได้เยอะมากมาย นะครับและหุ้นตัวนี้ ใช้มาตรการ cash นะครับ cash balance level 3 ด้วยนะครับ สูงสุดเลยนะครับงั้นตรงนี้จะแนะนำนักลงทุนยังไงก็ต้องให้ทราบตรงนี้ด้วยเหมือนกันว่าเขาติดตัว level 3 อยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวจะเทรดไปแล้วเนี่ยอาจจะแปลกๆกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวไงผมส่งไม้ต่อให้กับตัวน้องแทนกับเรื่องของบทวิเคราะห์พื้นฐานวันนี้กันเลยนะครับว่ามีตัวไหนบ้าง
ครับ ผมขอเริ่มจากการสรุป paper ทางฝั่ง Fundamental นะครับ ก็มีคอมเมนต์ข่าวหุ้นประมาณสัก 3 ตัวนะครับ แล้วก็มี paper ที่เป็นฉบับเต็มเนี่ย3ฉบับนะครับ ถ้าพูดถึงข่าวนะครับที่ออกมาแล้วน่าสนใจหน่อยก็จะมีตัวบ้านปูนะครับ ก็ทางฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็มีการยกเลิกการระงับการส่งออกนะครับ เอาเป็นว่าสิ่งที่เท่าที่ฟังดูเนี่ยหมายความว่าตัว supply ตัวถ่านหินเนี่ยที่จะออกมาจาก ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยก็น่าจะมีมากขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นผลลบ ทางฝั่งคนที่เป็นผู้ส่งออก ในแง่ของตลาดโลกนะครับ แต่ว่าถามว่าแล้วเรามองยังไงกับตัวบ้านปู คือบ้านปูเนี่ยคือเหมืองที่อินโดนีเซียเนี่ยมันเป็นเหมืองเพียงแห่งเดียวของเขานะครับ ที่ไม่ได้fix ราคาขายเอาไว้ ฉะนั้นถ้าเราเห็นข่าวนี้ออกมาที่บอกว่าระงับการยกเลิกการระงับการส่งออกเนี่ยหมายความว่าบ้านปูเนี่ยเขาจะมียอดขายจากทางฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งก็เป็นบวกต่อกำไรของเขานะครับ ให้เวลามองข่าวนี้ให้มองเป็นบวกนะครับ ส่วนตัว KBank ก็มีข่าวออกมาเช่นกันว่ามีการใช้บริษัทลูกเนี่ยที่เอามาขอใบอนุญาตกับทางกลตนะครับว่าจะทำ ICO Portal ก็จะไปคล้ายๆกับทางฝั่ง SCB นะครับที่เขามีการออก ใช้บริษัทที่ชื่อว่าตัว Token X เนี่ย รับเหมือนทำเป็น FA ให้กับทางบริษัทที่อยากจะระดมทุนผ่านการออกเหรียญ ICO นะครับ ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการทางฝั่งบวกของกลุ่มธนาคารที่เราเริ่มเห็นนะครับ ก็จริงๆก็เป็นไปอย่าง ที่เราเคยคาดหมายไปนะครับ ว่าธนาคารเนี่ยเขาจะพยายามหาธุรกิจบางอย่างที่มีกำไรดีกว่าธุรกิจเดิมที่เขาเคยทำอยู่นะครับ ส่วน tourism เนี่ยก็มองเฉยๆนะครับ ก็มีข่าวที่ว่า ทางรัฐบาลเนี่ยจะมีการเก็บ เหมือนกับว่าเป็นค่าเหยียบแผ่นดินไทยเนี่ยคนละ300 บาท ก็เริ่มประมาณเมษายนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลต่อกรุ๊ปมากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยในแง่ของการกลับมาไทยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเยอะนะครับ ส่วนบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากๆเนี่ยจะมีตัวไวนะครับ วันนี้ก็เป็นการปรับราคาเป้าหมายขึ้นเป็น 28 บาทนะครับ ก็เป็นการปรับกำไรขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอไปพูดรายละเอียดนะครับในช่วงหลังนะครับ เอาเป็นว่าทางฝั่งบทวิเคราะห์ในวันนี้เนี่ยผมไม่ดู paper นะครับ ก็จะมีถามว่าถ้าเกิดเราอ่าน paper ฉบับนี้เนี่ยเราจะได้อะไรจาก paper บ้างนะครับ เรื่องที่1เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของรายละเอียดที่ทางนักวิเคราะห์มีการประเมินกำไรในช่วงไตรมาส 4 นะครับที่น่าจะออกมาดีกว่าคาดนะครับ แล้วก็ทำสถิติสูงสุดใหม่ด้วย แล้วก็ไตรมาส 1 ไตรมาส 2 ของปี 22เนี่ยแนวโน้มกำไรที่จะต่อเนื่องแล้วก็ส่งต่อมายังปีนี้เนี่ยก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวธุรกิจที่จะเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นตัว Sea Freight หรือว่าการขนส่งทางทะเลนะครับ ส่วน อีกแง่หนึ่งนะครับ ในแง่ของตัวธุรกิจใหม่คือการขนส่งข้ามพรมแดนหรือตัว cross border เนี่ยก็กำลังดำเนินไปด้วยดีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอข้ามมาครับในส่วนของตัว Portfolio นะครับ วันนี้นะครับ Portfolio ที่เรามีการจัดสรรเนี่ยเมื่อวานก็หลังจากที่ราคาของหุ้นตัว IMH หรือ Intermed เนี่ยมันเริ่มที่จะกลับมาหาจุดปกติของเขาเนี่ยมันก็ทำให้ตัว Portfolio ของเราเนี่ยมันดีขึ้นรวมไปถึงหุ้นอื่นๆที่อยู่ในพอร์ตเราอย่าง IVL เนี่ย คือเรามองว่าธุรกิจอย่างในกลุ่มธนาคารแล้วก็กลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยน่าจะเป็นตัว drive ไปต่อพร้อมๆกับตัวดัชนีที่เรากำลังจะขึ้นไปแตะเกือบๆ 1,700 จุดนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของพอร์ตเราเนี่ยที่วันนี้ขึ้นมาเกือบๆ 10%แล้วตอนนี้ก็ขึ้นมา 9%กว่าแล้ว win rate เนี่ยก็ยังทำได้ต่อเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ในแง่ของภาพกลยุทธ์ที่เรามองต่อตลาดในช่วงของวันนี้หรือว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเรามองยังไงนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยมันเป็น sector บังคับที่ทุกคนควรพึงจะมีนะครับในแง่ของการจัดพอร์ตเนี่ยคือ กลุ่มธนาคารนะครับ แล้วก็กลุ่มตัว commodity เนี่ยจริงๆมันเป็น 2 กลุ่มบังคับนะครับที่เป็นกลุ่มที่ควรจะมีและพึงจะมี เมื่อตลาดจะเดินทางไปหาเป้าหมายที่เราเคยคาดกันไว้นะครับ อีกกลุ่มนึงเนี่ยสิ่งที่เราเริ่มเห็นตัว sector rotation หรือว่าการเปลี่ยนกลุ่มของนักลงทุนอีกรอบหนึ่งในรอบล่าสุดเนี่ยมันมีการ shift กลับมาที่กลุ่มหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจนนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยการที่ผมวางตัว Secure เอาไว้ในพอร์ตเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ถูกต้องนะครับ แม้ว่าเราอาจจะเห็นราคาหุ้นมันขึ้นมาสูง แต่สิ่งที่ตลาดให้น้ำหนักมากกว่าในปีนี้คือความสามารถในการทำกำไรของหุ้นกลุ่มเหล่านี้นะครับ ที่เขาจะทำได้สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ อีกขาหนึ่งเนี่ยก็คือธุรกิจที่เป็นแนว EV เนี่ยถือว่าโดนกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง เราเห็นการกลับมาเล่นตัว EA อีกรอบนะครับ รวมไปถึงตัว GPSC เนี่ยที่วันนี้เราอาจจะไม่ได้ใส่เข้ามา แต่ว่าผมมองว่าถ้าเกิดใครอยากเล่นหุ้นสาย EV เนี่ยผมแนะนำให้ซื้อ ATO ตัว GPSC ในวันนี้ไปเลยนะครับ ส่วนตัวสบายเนี่ยก็มีการแถลงข่าวออกมาครับ ก็มีการพูดถึงธุรกิจของเขาหลาย ๆ อย่างนะครับ ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่การที่นักวิเคราะห์หลาย ๆ เจ้าเนี่ยมีโอกาสที่จะอาจจะปรับราคาเป้าหมายขึ้นนะครับ แต่ว่าการเล่นหุ้นสบายเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนว่าต้องเล่นไประวังไปนะครับ เพราะว่าอีกหนึ่งความเสี่ยงที่เราต้องรู้ไว้เสมอในการเล่นหุ้นตัวนี้คือว่าเจ้าของหรือว่าผู้บริหารเนี่ยเขามีสัดส่วนในการถือหุ้นตัวนี้ค่อนข้างมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ยในการขึ้นเนี่ยมันก็เป็นการพากันขึ้นไปได้เยอะ แต่ในขาลงเนี่ยถ้าเมื่อไหร่มันเกิดการ take profit เนี่ยก็ให้ระมัดระวังในส่วนนั้นไปด้วยนะครับ ถามว่าวันนี้เรามีการจัดสรรแล้วก็มีการปรับพอร์ตยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นการ ขอเปลี่ยนกลุ่มโลจิสติกที่อาจจะไม่ค่อย perform นะครับคือตัว PSL เนี่ยออกไปก่อนแล้วก็เสริมตัว WICE เข้ามาแทนนะครับ ตัว WICE เนี่ยจริงๆที่เรามองตัวหุ้นตัวนี้เนี่ยเราไม่ได้มองแค่ว่าตีมันมาอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ทำให้ผลักดันราคาไว้มาได้ไกลขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าทุกคนลองดูชาร์ตด้านบนนะครับ ทางฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่ากำไรของ WICE เนี่ยตั้งแต่ ปี 2020 เป็นต้นมาเนี่ยกำไรเขาเติบโตขึ้นทุกไตรมาสนะครับ แล้วก็ในปี 2021 เนี่ยไตรมาส 4 ที่นักวิเคราะห์เราประเมินเนี่ยก็น่าจะทำออกมาได้ดีกว่าที่มองด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดมองข้ามมาในปี 22 ซึ่งฐานเดิมจากปีก่อนเนี่ยมันสูงอยู่แล้วเนี่ยเขามีความสามารถในการเติบโตมากน้อยแค่ไหนเนี่ยมันก็พบนะครับว่าเขายังโตได้ต่อนะครับ แล้วก็ตัวธุรกิจที่อาจจะเป็น upside potential ของตัว WICE เนี่ยคือธุรกิจการขนส่งข้ามพรมแดนนะครับ แล้วมันก็จะมีเรื่องของการพูดถึงการขนส่งในระบบรางเนี่ยเข้ามาด้วย เบื้องต้นเนี่ยทางผู้บริหารก็มีการมองนะครับว่าเป้าหมายในการขนส่งทางรางในปีนี้เนี่ยก็น่าจะมองไว้ประมาณสัก 2,000 กว่าเที่ยว แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าความนิยมในการขนส่งผ่านการขนส่งด้วยรถไฟเนี่ยมันดีขึ้นเนี่ยอาจจะทำได้มากกว่านี้นะครับ อีกขาหนึ่งเนี่ยที่อาจจะเป็น upside potential ให้แก่กำไรเนี่ยคือเรื่องของค่าระวางครับ อย่างค่าระวางเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมัน peak ไปแล้วหรือเปล่าปีก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเขาสามารถรักษาระดับของค่าระวางให้มันใกล้เคียง อาจจะน้อยกว่าปีก่อนบ้าง แต่ว่ายังใกล้เคียงอยู่เนี่ยมันก็เป็น upside ที่นักวิเคราะห์เราเนี่ยหรือว่าสิ่งที่บริษัทเขาอาจจะทำได้เนี่ยมันอาจจะทำได้ดีกว่าที่เรามองเอาไว้ในปีนี้ด้วยซ้ำนะครับ ราคาเป้าหมายเบื้องต้นที่เรามองในเชิงกลยุทธ์เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 25 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นราคาเป้าหมายที่เราเห็นทางฝั่ง Fundamental เขาทำกันเนี่ยอยู่ที่ 28 บาทนะครับ ก็ไม่ว่าจะมองด้วยมุมไหนเนี่ยราคาหุ้นตัวนี้ก็ดูมี upside ให้น่าเล่นพอควรนะครับ ใน part ของกลยุทธ์นะครับ ก็ขอฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็มองหุ้นกลุ่มพวกธนาคาร commodity แล้วก็กลุ่ม tech เนี่ยรวมไปถึงโลจิสติกเนี่ยน่าจะถูกกลับมาเล่นอีกอย่างรุนแรงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วก็ส่งต่อเลยครับ
มาปิดท้ายในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะ ในภาพของเซ็ตเมื่อวานนี้ก็มีทิศทางค่อนข้างจะเป็นบวก แต่เราเห็นว่าการเปิดบวกของเขาตรงนี้เป็นลักษณะการเปิด gap ขึ้นไป เรามองว่าความเปิด gap ตรงนี้ เรามองว่าดูทิศทางมันไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ อาจจะมีลักษณะการลงย่อมาปิด gap ดังกล่าวได้ แต่อย่างไรก็ตามด้วย sentiment อย่างความเป็นบวกตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีทำให้ตัวเซ็ตเนี่ยขยับขึ้นทำ high ได้ดังนั้นการขึ้นทำ high เนี่ยตรงนี้ต้องมีการระมัดระวังอยู่พอสมควรหากเรามาดูในภาพของรายชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่า ช่อง gap ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว ถึงแม้จะมีลักษณะการยืนเหนือตรงบริเวณโซนบริเวณยอดเดิมหรือ high เดิมแถว 1677 หรือ 1678 ตรงโซนนี้แหละ ดังนั้นภาพตรงนี้ไปต่อได้แต่ต้องระมัดระวังต่อการพักตัวลงด้วย ส่วนกรอบล่างวันนี้ที่เรามองตัวเซ็ตเนี่ยแน่นอนแถวตรงบริเวณ 1670 ถึง 1674 นะคะ ในภาพอาจจะย่อลงมาตรงนี้เราไม่ให้น้ำหนักการย่อเยอะดังนั้นส่วนแนวต้านวันนี้มองแถวโซนบริเวณ 1685 คือโซนนี้ไอ้ตรงนี้ประมาณ 1683 ดังนั้นเราตีเป็นตัวเลขให้มันเป็นกลมๆซะคือแถวบริเวณ 1685 ถึง 1690 ถ้าหากเซ็ตมีโอกาสการไปได้ ดังนั้นภาพของการไปตรงนี้เรามองเป็นลักษณะการไปเนี่ยต้องระมัดระวังต่อการพักตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในหุ้นดวงใจตัวแรกค่ะ BBIK นะคะ วันนี้เราเลือกตัว BBIK ซึ่งเราเห็นว่าทิศทางหลักยังเป็นลักษณะขาขึ้น หลังจากขึ้นทำยอดแถวบริเวณ 90 บาทตรงนี้มีการพักตัวลงมาประมาณ 5 วันทำการเลยทีเดียว แล้วก็ลงมาค่อนข้างอย่างต่อเนื่อง แต่เราเห็นเมื่อวานนี้เริ่มยืนได้ เรามาดูนิดหนึ่งว่าจุดที่เขาลงมานี่เป็นแนวรับของอะไรได้บ้าง ซึ่งเราเห็นว่าภาพตรงนี้เส้นสีแดงที่เขาทดสอบเนี่ยคือแถวโซนบริเวณ 1 ใน 3 นั่นหมายความว่า 27.50 บาทถึง 90 บาทตรงนี้แบ่งเป็น 3 ส่วน เขาลงมา 1 ส่วนแล้วคือ 69 บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็สอดคล้องกับตัวอีกเครื่องมือหนึ่งคือ Bollinger Band ซึ่งเราจะเห็นว่าทิศทางของเขาเนี่ยไม่เคยหลุดค่ากลางมาเลย คือเส้นสีเขียว ดังนั้นเมื่อวานนี้ลงวันก่อนนี้ลงมาทดสอบ ถือว่าเป็นการ confirm แนวรับ 2 อย่างนะคะ ตรงนี้ภาพตรงนี้เราก็เชื่อว่าน่าจะมีนัยยะของการไปต่อดังนั้น การลงมาสู่ค่ากลางของตัว Bollinger Band ก็มีโอกาสของการคาดหวังที่จะเข้าหากรอบบนของ Bollinger Band ได้ นะคะ ซึ่งก็แถวโซนบริเวณ 88 บาท ดังนั้นภาพของ 88 บาทตรงนี้เรายังไม่ได้คาดหวังนะวันนี้ เรามองแนวต้านวันนี้อยู่แถวบริเวณ 79 บาทก่อนถึง 83 อันนี้เป็นแนวต้านย่อยๆก่อน ซึ่งถ้าหากฝ่าตรงโซนนี้ได้ก็คือตรงบริเวณกรอบบนแถวบริเวณ 86 ถึง 88 ตรงโซนนี้นั่นเอง ส่วนจุดรับมองแถว 73 ถึง 750 นะคะ จุด cut ตรงนี้เรามองว่าไม่ควรต่ำกว่า low เมื่อวานคือแถวบริเวณ 72.50 บาท ดังนั้นถ้าภาพหุ้นตัวนี้จะไปต่อต้องไม่ควรต่ำกว่า low เมื่อวาน ตรงนี้ถือเป็นจุด cut สำหรับตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อในตัวที่ 2 นะคะ วันนี้เราแนะนำตัว JWD นะคะ ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งถือว่าทิศทางค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แต่เราจะเห็นว่าช่วงประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเป็นลักษณะการย่อลงมา จุด low ของเขาทำแถวบริเวณ 20 บาท 10 ตังค์ตรงนี้ เป็นแนวรับของเส้น 5 สัปดาห์ ดังนั้นภาพตรงนี้หมายความว่าการยืนเหนือเส้น 5 สัปดาห์ได้เนี่ยทิศทางของขาขึ้นอย่างนี้ยังถือว่ามีความแข็งแกร่งอยู่ แล้วก็มีโอกาสการฟื้นตัวได้ต่อ เมื่อวานนี้ก็เป็นการ confirm แล้วว่าแนวรับของเขาตรงนี้น่าจะยืนได้อยู่ แล้วก็มีลักษณะการยก low ค่อนข้างอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นวันนี้เป้าหมายของตัว JWD เนี่ยเรามองโซนแถวบริเวณ 22.50 บาทก่อน เมื่อวานนี้ขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 22.20 บาทตรงโซนนี้ได้เป็นแนวต้านแรกของ Fibo Projection ตรงนี้ที่เราวัดขึ้นไปนะคะ ส่วนแนวต้าน step ถัดไปคือแถวโซนบริเวณ 23.60 บาท ดังนั้นวันนี้เรามองแนวต้าน 2 จุดคือ 22.50 ถึง 23.6 บาท จุดรับมองแถวบริเวณ 21.10 บาท ถึง 21.60 บาท จุด cut แน่นอนไม่ควรต่ำกว่าตรงบริเวณ 20.10 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance ค่ะ วันนี้สำหรับตัว Cash Balance นะคะ ยังเหลือวันนี้อีก1วันในการ คำนวณ คือใช้ข้อมูลในการคำนวณ Cash Balance วันนี้ยังเหลืออีกวันสำหรับวันนี้ที่เราคาดการณ์ว่าที่มีโอกาสการติด วันนี้ก็มีตัว Aqua ตอนนี้เข้าเกณฑ์หมดแล้วนะคะ อันนี้ครบหมดแล้วเข้าเกณฑ์หมดแล้ว ตัวที่ 2 SNNP อันนี้ถึงแม้ราคาตรงนี้จะปิด PE ที่สูงกว่า 40 แต่ถ้าตัวนี้หลุดหมายความว่าปิดต่ำกว่า 14.70 บาท ตรงนี้เขาจะหลุด cash balance แล้วก็ยังเหลือตัว one week turnover เนี่ย volume trade ยังประมาณ 108 ล้าน ตรงนี้ห้ามเทรดเกินนะคะ แล้วก็ตัว wave นะคะ แล้วก็ตัว wave อันนี้ยังเหลือตัว volume trade นะคะ volume trade นี้ห้ามเกิน 16 ล้าน แล้วก็ส่วนตัวตลาดใหม่จะมีอยู่ 3 ตัวคือ BC นะคะ Glory แล้วก็ OTO อันนี้ตัว BC อันนี้ volume trade ยังขาดอีกประมาณ 9.3 ล้าน แล้วก็ส่วนตัว OTO อันนี้ volume trade ยังขาดตัวที่เป็น one week turnover เนี่ยขาด 135 ล้านนะคะ ส่วนวันนี้มีตัวที่ติดในลักษณะ trading alert มี 2 ตัวค่ะ คือตัว LIT W 1 แล้วก็ตัว JTS ไอตัวบนตรงนี้ LIT เนี่ยLIT W 1ติดในระดับ 1 นะคะ ส่วนตัวที่2เนี่ยก็คือตัว JTS เนี่ยติดในระดับ 2 นะคะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ